อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตากันนะคะ กับผู้ที่เกิดราศีตุลค่ะ ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ ดวงคุณจะเจออะไรบ้างการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอกุลปาลีก็ต้องบอกว่าแม่หมอเป็น ผู้ทำนายโดยภาพรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าเกิดอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ไลน์แอดด้านล่างนี้เลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะขึ้นมาเป็นไพ่พระสังฆราชเลย เดือนนี้หลายคน มีเกณฑ์จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมนะคะ ครูบาอาจารย์ทำงาน บางคนมีเกณฑ์เรียนต่ออ่านหนังสือเตรียมสอบต่างๆนะคะ ชาวราศีตุลไพ่พระไพ่ครูบาอาจารย์ขึ้นเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีศีลมีธรรม หรือบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวดมนต์ส่งท้ายปี เป็นเดือนสายบุญนะคะ เป็นเดือนที่เขาเรียกว่า เดือนที่คุณจะทำบุญน่ะจริงจังในเรื่องของการทำบุญเก็บเกี่ยวในเรื่องของ บุญต่างๆนะคะ ก็เดือนที่มีความสุขอยู่นิ่งๆไม่อะไรมากนะคะ ส่วนในตำแหน่งการเงินนะคะ เขาบอกว่ามีโปรเจกต์มีแผนที่อยากจะลงทุนอยากหาเงินเพิ่มนะคะ โอกาสก็เหมือนไอติมไม่ชิมก็ละลายนะคะ การเงินถ้าคุณทำเกี่ยวกับ สำหรับคนที่วางแผนจะหาเงินก่อนนะ รีบทำมันมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ส่วนคนที่ทำงานด้านเกี่ยวกับพวกความคิดสร้างสรรค์จินตนาการความบันเทิงเขียนบท ต่างๆ พวกนี้ Creative Creator งานพวกนี้ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ งานพวกนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย จะสามารถทำกำไรให้คุณได้ในเดือนนี้นะคะ ส่วนตำแหน่งการงานเองค่ะ ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์มากๆ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย 10 ถ้วยคู่กับ 3 ไม้เท้า แสดงว่าพบปะคนเยอะยิ่งดี คุณอาจจะมีลูกค้าจากโซเชียลใหม่ๆ มีการแนะนำต่อมา มีลูกค้ามาจากครอบครัว จากคนรู้จัก จากคนรักใคร่แบบปากต่อปากเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในเดือนนี้ค่อนข้างดีมาก การงานก็ค่อนข้างที่จะปังอยู่นะคะ หรือว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ครอบครัว งานภายในบ้าน งานกิจการครอบครัว อย่างเงี้ยก็ดีนะคะ มีโอกาสเติบโตทำกำไรนะคะ เริ่มเข้าที่เข้าทาง เริ่มมีเม็ดเงินเข้ามาสะพัดแหละในเดือนนี้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพมีเป็นไปได้ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทาง ก็ระวังเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางหน่อยนะคะ หรือระวังพวก ตะคริวต่างๆนะคะ โรคตะคริวปวดข้อ เดินทางเยอะปวดเมื่อยเนื้อตัวต่างๆนะคะ ส่วนความรักเองความรักมีอุปสรรคนะคะ ความรักสำหรับคนโสดนะ ก็ยังบอกว่าไม่โดดเด่นเท่าที่ควรยังไม่เปิดใจให้ใครเข้ามา ระยะนี้อยากจะโฟกัสเรื่องการทำมาหากินเรื่องการสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเองมากกว่านะคะ ความรักคนโสดก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามา แต่ถ้าจะมีคนเข้ามาจะต้องแบบตรงสเปคนะ เราเป็นคนชัดเจนกับเรื่องสเปคมากๆนะคะ ถ้าเกิดไม่ตรงก็เราก็คุยกับตัวเองว่ามันยังไม่ใช่ นี่ชาวราศีตุลก็บอกงี้ยังไม่ใช่ตัวเองก็ยังไม่รีบตัดสินใจในเรื่องความรักนะคะ ส่วนคนมีแฟนแล้วระยะนี้ไม่หวานนะคะ ต่างคนก็ต่างโฟกัสเรื่องของตัวเอง แทบจะไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเลย หัดเติมหวานช่วยมาเติมหวานให้กันหน่อยความรักมันจะได้ดูกระชุ่มกระชวยดูแบบน่าไปต่อดูมีอะไรนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเค ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ ชิลๆนะสำหรับแม่หมอเองมองว่าดูไพ่ไม่หนักหนาไม่ได้โหดร้ายอะไร ก็จะมีแค่เรื่องความรักที่ติดหน่อย ส่วนเรื่องงานเรื่องเงินโอเค บุคลิกส่วนตัวก็เป็นสายบุญอยู่แล้ว จะได้มากได้น้อย ได้มากเราก็ดีใจได้น้อยเราก็โปร่งก็เตรียมใจไว้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนเข้าใจสถานการณ์ในการดำเนินชีวิต ปรับตัวเก่งเป็นอย่างดี เรียนรู้เก่งนะคะ ก็เป็นเดือนที่เป็นไปได้อีกนิดหนึ่งว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะศึกษาหาความรู้ต่อยอดซื้อคอร์สเรียนอย่างนี้ด้วยนะคะ ใช้เงินเกี่ยวกับการซื้อคอร์สยอดเพื่อที่จะพัฒนาองค์ความรู้ของตัวเองใหม่ๆเพิ่มเติมไปนะคะก็ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่าแชร์ไปก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามแม่หมอด้วยในช่อง TikTok นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบค่ะ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ